GWM poer sahar ดีเซลก็เพิ่งเปิดตัวกันไปในไทย 18 ตุลาคมที่ผ่านมา แต่ว่าราคาอย่างเป็นทางการเขายังไม่เปิดมานะ โดยราคาอย่างเป็นทางการก็จะมาเร็วๆนี้นะครับ คลิปนี้ก็ลองมาคุยกันดูว่า GWM poer sahar ดีเซล ควรตั้งราคาขายในไทยเท่าไหร่ดี ถึงจะเป็นราคาที่ทำให้เขาขายดีหรือว่าเป็นราคาที่เหมาะสม หรือว่ามียอดขายปังนะ แต่สำหรับสิ่งที่แตกต่างจากตัวไฮบริดเลยก็คือ หลักๆจะเป็นเรื่องเครื่องยนต์ขุมพลัง เป็นเครื่องดีเซล 2.4 เทอร์โบ 184 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 480 นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ 9 สปีด มีขับเคลื่อน 2 ล้อกับขับเคลื่อน 4 ล้อ ก็หลักๆเป็นเครื่องยนต์ แล้วก็ปีกย่อยต่างๆของตัวรถก็มีความแตกต่างกันอยู่นะครับ ก็จะมีบางจุดที่ต่างกันบ้างนะ แต่ว่าหลักๆยังคงเหมือนเดิมนะครับ สำหรับตัว poer sahar ดีเซล เรื่องของ รุ่นย่อยรวมถึงรายละเอียดของอุปกรณ์ต่างๆ รวมถึงราคาอย่างเป็นทางการยังไม่มานะ ก็จะมาเร็วๆนี้นะครับ ก็การที่เขาเอาเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 เทอร์โบ มาทำตลาด อันนี้ก็แบบว่าเอามาเพื่อตอบโจทย์เรื่องความประหยัด รวมถึง เครื่องยนต์ดีเซลก็ทำตลาด ง่ายกว่า ความเป็นเบนซินเทอร์โบไฮบริดกับรถกระบะแบบนี้ คือแต่เดิมเบนซินเทอร์โบไฮบริด เรื่องแรง เรื่อง ความเงียบถือว่าทำได้ดี แต่ว่าความประหยัดไม่ตอบโจทย์ ซึ่งการที่เป็นดีเซลก็คือ ตอบโจทย์ได้ดีขึ้นมากอยู่นะครับ สำหรับตรงนี้นะ ก็แต่เดิมคือการเป็นเบนซินเทอร์โบไฮบริด ก็ทำตลาดยากอยู่นะครับ ยอดขายก็ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เขาก็แก้เกมด้วยการเอารุ่นเครื่องยนต์ดีเซลมา และทีนี้เครื่องยนต์ดีเซลเข้ามาแล้วควรทำราคา อย่างไรดี อันนี้ เรื่องของรุ่นย่อยรายละเอียดต่างๆยังไม่มีนะครับ แต่ว่าถ้าอ้างอิงจาก ตัวไฮบริดก็คือมี 2 รุ่น ก็คือ 4 ประตูขับ 2 ยกสูงรุ่นโปร ราคาแต่เดิม 1,189,000 บาท แล้วก็ตัวอัลตร้าขับเคลื่อน 4 ล้อ อันนี้ราคา 1,389,000 บาท ราคาเดิมที่เป็นราคาเต็มของไฮบริดของเขา ก็แบบเทียบกับ คู่แข่งในตลาดอาจจะไม่ได้เวอร์กว่าเขา แต่ว่าราคาก็ไม่ได้ย่อมเยาวกว่าคู่แข่ง ตรงนี้ก็แบบว่าเรื่องราคาของไฮบริด อันนี้อาจจะยังไม่โดนใจผู้บริโภค ก็แบบว่า GWM แบรนด์เขายังใหม่อยู่ ตรงนี้ก็แบบ เรื่องราคาตัวรถแบบนี้ อันนี้แบบพอราคาใกล้เคียงกับแบรนด์คู่แข่งที่ทำตลาดมาก่อน หลายคนก็อาจจะมองเรื่องแบรนด์เรื่องความเชื่อมั่นในแบรนด์ว่า GWM ยังเป็นรองเขาอยู่นะครับ ก็ทีนี้ถ้าเป็นตัวดีเซลมา อันนี้ก็ควรทำราคาให้ แบบว่าดึงดูดใจผู้บริโภคมากกว่านี้ คือตัวรถของเขาเขาสู้คู่แข่งได้อยู่แล้ว อันนี้ตัวดีเซลเราได้ลองมาแล้วนะครับ ก็ได้ลอง test แล้ว รีวิวก็จะมาวันที่ 7 พฤศจิกายนนี้ ก็รอติดตามได้เลย ก็แบบหลายจุดเขามีจุดที่มีดีกว่า คู่แข่ง หรือว่าสู้คู่แข่งได้อยู่ แต่ว่าต้องยอมรับว่าแบรนด์เขายังใหม่ อันนี้เรื่องการทำราคาก็ถือว่า สำคัญนะครับ ก็แบบราคาควรดึงดูดผู้บริโภคมากกว่านี้ แล้วราคาควรเป็นแบบไหน ก็อย่างถ้าเป็นตัวขับ2ล้อ ก็เป็น4ประตูยกสูง อันนี้ก็คือราคา ก็แบบเอาให้ย่อมเยาวกว่ารุ่นเดิม อย่างน้อย 300,000 บาทบวกลบ ก็อยู่ย่านประมาณ 800,000 กว่าบาท หรือ 800,000 บาท ราวๆนี้ ก็แบบถ้ามากับราคานี้ก็ ดูน่าสนใจอยู่ คือแบบ ถ้าเลือกแบรนด์คู่แข่ง ได้4ประตูยกสูงตัวเริ่ม หรือว่า แบบว่า ถ้าแบบเลือก poer sahar ดีเซล ได้ 4ประตูยกสูง แต่ว่าอุปกรณ์จัดเต็ม ส่วนตัวขับเคลื่อน4ล้อ ราคาก็แบบ เอาแบบย่อมเยาวกว่าเดิมอย่างน้อย 300,000 บาทบวกลบ ก็แบบราคาย่าน 900,000 กว่าบาท หรือว่า ย่าน 1 ล้านบาท ก็แบบถ้ามา 900,000 กว่าบาทก็ดีนะครับ แบบขับเคลื่อน4ล้อ อุปกรณ์จัดเต็ม แต่ว่าราคายังไม่ข้ามล้านหรือ 1 ล้านบาทบวกลบ อันนี้ก็น่าสนใจอยู่ คือเอาราคาสไตล์แบบแท้ง300ดีเซล อันนี้ก็แบบว่า หลายคนน่าจะสนใจมากกว่านี้นะครับ ก็แบบว่าถ้ามาราคาแบบนี้ ก็น่าจะขายง่ายกว่าเดิม อยู่นะสำหรับ ตัว poer sahar ดีเซล นอกจากเรื่องราคา แบบว่าเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็คืออีกข้อเป็นเรื่อง ความเชื่อมั่นในแบรนด์ แล้วก็เรื่องของ บริการหลังการขายที่เขาก็ต้อง สร้างกันต่อไป ก็ต้องสร้างแบรนด์พัฒนาบริการหลังการขาย ก็แบบอย่างแท้ง300กับแท้ง500ดีเซล เขาบอกว่ารับประกัน 8 ปีหรือ 1 ล้านกิโลเมตร อันนี้ก็แบบว่าก็สร้างความเชื่อมั่นได้อยู่ แต่ว่านอกจากนโยบายแล้วก็คือเรื่องของบริการหลังการขายที่แบบว่า ดูแลลูกค้าดี อันนี้ก็แบบว่า โอกาสที่เขา จะยืนระยะในตลาดบ้านเราได้ อันนี้ก็ไปได้ดีอย่างแน่นอนนะ ก็แบบเรื่องบริการหลังการขายก็ถือว่าสำคัญไม่แพ้ตัวรถนะครับ รวมถึงเรื่องของการสร้างแบรนด์ด้วย ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ คิดเห็นอย่างไรกับ กระบะ poer sahar ดีเซลควรตั้งราคาขายในไทยเท่าไหร่ดี ก็ลองคอมเมนต์กันได้นะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ